สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เพราะเห็นว่าเป็นทีม rank A ที่สามารถจบ End Game ได้ ส่วนใครที่เข้ามาดูบิวเดี๋ยวลงไว้ให้ท้ายคลิปพร้อมคำอธิบายด้วยว่าทำไมถึงใส่เซตนี้ทำไมถึงใส่ชิ้นนี้ แล้วมีชิ้นไหนทดแทนได้บ้าง Mindset การเล่นทีม Cunning Hares เนี่ยหลักๆ แล้วคือการรีบ stun มอนให้ไวพอมอนโดน stun แล้วเราก็ให้ Billy ออกมารีด damage พร้อมๆกับ Nicole ที่ออกมายิงลด defense เรื่องการ stun เราจะไม่ได้พึ่งพา Anby คนเดียว จะใช้ทั้งทีมในการช่วยกัน stun โดยการใช้ Defense Assist หรือการที่มอนมันวิ่งเหลืองแล้วเรากดเปลี่ยนตัวเพื่อ parry เนี่ย อันนี้ช่วย stun ได้เยอะ แล้วก็ควรอัพ skill ให้มันเยอะๆด้วย ในคลิปเนี่ยอัพไว้ที่เวลเจ็ดรวมกับ Mindscape ด้วยก็เป็นเวลสิบเอ็ด จริงๆ อยากให้เอาขึ้นสัก สิบสาม ไม่ก็ สิบห้า ไปเลย ไอการ parry เนี่ยตัวคูณ dash มันเยอะทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นวงเหลืองยังเหลือก็กดใช้บ่อยๆ มอนจะได้โดน stun ซึ่งแต้มเหลืองมันจะเติมจากการที่ใช้ skill ต่อเนื่องหลังมอนโดน stun รวมถึง ulti ด้วย หนึ่ง skill ได้ หนึ่ง แต้มเหลือง ส่วน Anby เนี่ยจะหยิบออกมา stun ตอนที่มีพลังงานพอใช้ รวมถึง ulti ด้วยนะ การเก็บเกจ stun ด้วย ulti ก็เยอะเหมือนกัน และจังหวะจะ stun มอนถ้าเป็นไปได้ก็เอา Nicole ออกมาใช้ skill อี เอ็กซ์ จะมีพลังงานหรือไม่มีก็ได้เอามาสกิดเพื่อเราจะได้เปิด Chain Attack ด้วย Anby ต่อด้วย Nicole มาลด defense และปิดด้วย Billy ทำ damage ไปเลยช่างหัวบางวู ต่อไปจะเป็น gameplay แบบเต็มๆใน Shiyu Defense แนวป้องกันที่ เจ็ด ซึ่ง buff Shiyu Defense รอบนี้จะมีแค่ skill อี เอ็กซ์ พิเศษทำ damage แรงขึ้นที่ทีม Cunning Hares นี้สามารถใช้ได้ และมอนไม่แพ้กายภาพด้วย wave แรกถ้าเจอมอนหมูก็เอา Nicole มาชาร์จยิงเปิด field นานๆ เรา stun มอนจะเต็มไหมก็เกือบๆเต็มพอดี เราก็ใช้ Billy ในการเก็บมอนหมู wave นี้ ถ้าไม่ตายก็เอา Billy ออกมายิงยิงต่ออีกหน่อยแล้วกัน เนี่ยแป๊บๆมอนกิกี้ก็หายไปแล้ว และอย่างที่บอกไปเนี่ยวิ่งเหลืองเราก็ใช้แต้มสีเหลืองเปลี่ยนตัวแบบ assist เพิ่งสังเกตนะว่ามันใช้ตั้งสองแต้ม พอ Anby ulti เต็มเราก็ใช้ ulti ไปได้เลย และจังหวะที่มอนโดน stun แล้วไม่ยอมติด stun ก็เป็นโชคดีของเราแล้ว เอา Nicole ออกมากด skill อี เอ็กซ์ มีพลังงานหรือไม่มีก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้เปิด Chain Attack ด้วย Anby ต่อด้วย Nicole ส่งให้ Billy ได้ทำ damage แบบมอนติดลด defense จาก field ของ Nicole แบบเต็มๆ แล้วก็เนี่ยเล่นมาหลายรอบอยู่นะ ส่วนใหญ่แล้ว ulti Nicole กับ ulti Billy มันจะมาใกล้ๆกัน พอมอนโดน stun เราก็สามารถใช้ต่อกันได้เลย มอนลุกมาเราก็หากินด้วย combo เดิม ติดวิ่งเหลืองกด assist เปลี่ยนตัวเป้งหนึ่งที มอนจะติด stun ไวมากเลยแป๊บแป๊บจะ stun อีกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เป็น Billy ยืนสนาม แล้วก็พลังงาน Billy เนี่ยพยายามเก็บไว้ใช้ตอนมอนโดน stun ถ้ามันเต็มก็กดใช้ไปสักทีหนึ่งก็ได้ เนี่ยแป๊บเดียวมอน stun อีกแล้ว อาจจะเป็นที่ Billy ทำ assault ติดไว้ด้วย มันเลยเก็บเกจ stun ได้ไว combo Billy ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไลด์ยิงให้หมุนตัวยิงรอบๆไป แล้วก็ถ้าเกิดมอนมันนิ่งแบบนี้จะเป็นตั้งป้อมยิงกดโจมตีปกติค้างไป แล้วก็สลับกับการกลิ้งไปมา โดยที่ปกติแล้วเรากดโจมตีปกติค้างเพื่อตั้งป้อมยิงถูกไหมเราก็เปลี่ยนเป็นปล่อยบ้างแล้วก็กดค้างต่อ จังหวะที่ปล่อยก็กดทิศทางไปด้วย มันจะกลิ้งไปทางที่เรากดไป ที่เล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเก็บ skill ของ Nicole กับ Billy ไว้ใช้ตอนมอน stun ทีเดียวเลย ซึ่ง skill Nicole อ่ะมันทำให้เกิด assist ได้ เราจะได้เก็บการเปลี่ยนตัวแบบ assist มาเพื่อให้ Dis Di Astra มันทำงานแบบพร้อมกัน สาม ชาร์จ สอง ชาร์จ สาม ชาร์จไป หลังจากที่มอนโดน stun แล้วเราเรียก assist เพื่อเอา buff จาก Dis Astra หมดแล้ว ก็เปิดด้วย ulti Nicole และต่อด้วย ulti Billy เพื่อที่จะได้รีด damage จาก ulti Billy ได้สูงสุด และอย่างที่เคยบอกไว้ skill Nicole ถ้ามีแล้วมอนโดน stun ก็ออกมาจ่ายเลย และถ้าเป็นไปได้ก็ให้เป็นชาร์จยิง field มันจะได้อยู่นานๆ เวลายังไม่ถึง สอง นาทีครึ่งเลย เอช พี มอนจะหมดหลอดแล้ว stun ไปกี่ทีนะ สามหรือสี่จำไม่ได้ฮะ stun รอบนี้ก็น่าจะหมดหลอดได้แล้วแหละ เวลาที่ใช้ของ Shiyu Defense เนี่ย ถ้าจะเอา สาม ดาวมันต้องใช้ ห้า นาที ไม่เกิน ห้า นาที ฉะนั้นทีมหนึ่งก็ไม่เกิน สอง นาทีครึ่งถูกไหม ทีมนี้เก็บ สอง นาทีครึ่งพอดีเลย ทีมสองที่เป็นตัวอวยถ้าจะเล่นเข้ามือเปิดมาดีสุดแล้ว สอง นาทีครึ่งไม่น่ายากหรอกมั้ง มาถึงบิวกันแล้ว Anby เนี่ยใช้เป็น สี่ Astra ให้ Nicole เป็นคน Trigger Assist เพื่อเก็บ buff ของ Dis เซตสี่อันนี้ ส่วนเซต stun น่ะใช้ สอง ชิ้นพอแล้ว เอาแต่ Impact เบอร์ สี่ ใส่เป็น Crit Rate เบอร์ ห้า ใส่เป็นโบนัสไฟฟ้า แล้วก็เบอร์ หก ใส่เป็น Impact ถ้ายังหาไม่ได้ เบอร์ หก Impact บังคับ ส่วนเบอร์อื่นจะใส่เป็น เอ ที เค ไปก็ได้ คือถ้า Pen Ratio มันสวยๆ ก็ใช้เป็น Pen Ratio ไปก่อน ส่วน Nicole จะใช้เป็น สี่ พลังงาน แล้วก็ Build แบบ Anomaly ไอ field Nicole หรือตอนจังหวะชาร์จยิงด้วย skill อี เอ็กซ์ เนี่ย มันช่วยสะสมค่า Anomaly ได้ดีอยู่นะ แต่ว่าเบอร์ หก เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นควบคุม ใช้เป็นฟื้นพลังงาน ไม่งั้นเดี๋ยว skill มาไม่ทัน ส่วนเบอร์ สี่ ก็ใช้เป็นชำนาญไปจะได้โดน Anomaly แรงๆ ส่วน Engine ของ Nicole ถ้าเกิดไม่มี ห้า ดาวรีนะอันนี้ก็มีให้เลือกใช้เป็นประจำตัว หรือใครไม่ได้จริงๆ ไป craft เอาที่ร้าน gadget ได้มีรูปกล้องอันนี้อยู่ใช้ได้ดีเหมือนกัน สุดท้าย Billy ใช้เป็นเซต cri ได้เลย เป็น สี่ crit rate สอง crit damage เบอร์ สี่ cri เบอร์ ห้า กายภาพ เบอร์ หก เป็น เอ ที เค ถ้าโบนัสกายภาพไม่มีก็ไปใช้ Pen Ratio หรือ เอ ที เค ไปก่อน ส่วน stat ขั้นต่ำก็ตามที่ขึ้นไว้เลย เอาง่ายๆก็ติด crit rate crit damage ทุกชิ้น และให้ติดบวกหนึ่งบวกสองทั้งหมด ยกเว้นเบอร์ สี่ นะ main stat กับ sub stat นี่มันซ้ำกันไม่ได้ คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน เพิ่งเคยทำคลิปแนวนี้แบบยาวๆ ครั้งแรก หรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว นานๆจะทำทีนึงอาจอยู่หลายสิบรอบมาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาทีมสองเล่นไม่ได้ หรือเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาทีมนี้เขาแจกให้ฟรีตั้งแต่ต้นเกมเลย จะได้ปั้นไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยกัน อยากให้ทำทีมไหนอีกคอมเมนต์ไว้ได้นะ เซเลตเนี่ยว่าจะเปิดให้ครบทุกตัว ตอนนี้ขาดอยู่ สอง ตัว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย.